คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
มาวันนี้มาแก้คืนนะ
ฮะ
มาแก้คืน
ปก
เมื่อวานเสียหลายข่อย
เด้อ
โอ้ยแก
บ่ถึกจักเปิด
ก็นี่แหละจะจะ
จนเบิดเงินข่อยได้ไป
จะแท่งคอยได้คอยได้คอยจะแท่ง
ข่อยได้ไปกดเงินมาใหม่มื้อนี้
เอามามามาเอาให้ได้
ลง
เงินหาแสนสิได้คืนบ่
ลงบ่ถือแถมยักแม่นเด้
เออลงมาถือกันแถมยักแม่นอีก
ก็แบบคอยแหล้วตอนนั้นเขายาว
หูอื้อข่อย เอาง่ายข่อยไปเข้าไอ้ร้านอันนี้ให้เขาเจ้าแคะหูมาเรียบร้อย
เขา แค่
กอดบักไง
ให้มันใส่ไอ้แนวใส่หูทิพย์
ถ้าจะให้เมียจะดึงออกแค่ค่ะให้สิสว่าง
แม่
แรงให้เมียดึงวะ
เออ มาให้ดึงออกแค่หยังข่อยไปเข้าร้านสปาเรียบร้อยให้เขาเจ้าแคะขี้หูให้
เยาแรงแทงหกตกเป๊ะ
ชั่วโมงละพันสองหนึ่งสองสาม
เจ้าบ่ลงหกน้องข่อยเจ้าเสียใจ
ห้า
แล้วแต่เจ้าวะจะฟังว่าจังใดก็แล้วแต่เจ้า
โอ้เอาแลกแบงค์ห้าร้อยไปมาข่อยก็
บ่ได้ฟัง
บ่ได้ฟัง
ไปมาลืมสามสิ
ใส่ซีเนี่ยข่อยบ่ได้ฟังอืมเปิด นี่ก็ยังใส่ซีน้ำข่อยอยู่ เปิดโลด
เอ้าข่อยข่อยลงข่อยเล่นเด้นี่เล่นสี่หกเด้หกนี่แน่
สี่สามนี่แน่ นี่แน่สี่สามถือห้าร้อย
สี่สาม
นี่แน่นี่แน่
ตัวข่อยบอกเจ้ามือข่อยบอกแล้วว่าข่อยใส่หูทิพย์มาบัดนี้
ค่ะ
เออสามพันเอาคือกัน
แม่นฮะ
แม่นบ่บัด
เริ่มถือดิ
สี่สองออกสี่สาม
เออ นั่นแน่โลด
เต็งสองออก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอามากูเงี้ยนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่แน่นี่แน่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่แน่นี่แน่
เอาเขายังใช้ยันไหนคนเดียวบ่
แม่น
แม่คมสัน
อ๋อเดี๋ยว
สามหมื่นจะไม่ไม่โกกเว้ย
เข้าเจมหมดแน่นอนแม่ยายเจ้มื้อนี้
ฮะไม่ได้จะสิบ
ว่าคันข่อยบ่เสียเจ้าก็คือคือว่าเจ้าเสียล่ะบัดนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสี่สาม
เบิ่งแบตให้ข่อยเด้อแบตข่อยยันแบตข่อยเบิด
เอามาเสียบไว้โหลดมันสิแป้งยามเฮาเผลอ
ว่า ย้านลูกน้องโทรตามงานนะแบตเบิดวึด
ลากมาเสียบไว้โหลด
กลับไปก็
เดี๋ยวเรียนเราได้
บ่เปิดเครื่องอีกเด้อนี่
ได้ตึงดังค่ะมา
เหินฟ้า
ตอนนั้น ตอนนั้นที่ข่อยเต็งเต็งหกอ่ะ มันออกหาสี่เอี่ยว
อ่าฮะไงวะ
อ่าบัด เท่าไหร่
สี่ใบ
สี่ใบเนาะเพิ่มอีกสองใบ
สี่ใบก็เป็นเงินเด้อ
เป็นหกใบ ก็เป็นเงินอยู่หรอก แต่ว่ายามจ่ายมันยังสิได้จ่ายถูก
พอต้องเด็กหนึ่งจึงยังบ่แห้งไว้
สองนี่ก็อันตรายอยู่สอง
เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวให้ก่อนแห้งมัน
คานบ่มีหารก็มาสองนะ
บ่พอต้องเด็กหนึ่งมันตีกับพา
หกสองมา
ห้าใบ
หกสองหาใบเนาะขอยเติมอีกใบหนึงเป็นหกห้าสี่เอียว
ตานี้บ่แน่ว่า มันจะมีสี่อยู่
อันนี้
โอ้ยบาสิจับอยู่ เจ้าก็สิว่ามีสี่อีก
อันนี้หก อันนี้หกใบ
เอา
หกใบหาสี่เอียว หรือสี่สองเอียวประมาณนี้แหละเบิ่งเด้อบัดเด้อ
มีดอกสี่วิธีหก
บ่มีจังได
กับสาม
ไปใช้แล้ว
สองหาแล้ว
หาแล้วมาแล้วข่อยถึกแล้วตัวแรกหาสองเม็ดเอ้าสามเม็ดบาทเนี่ย
หา โอ้ หูเขาที่แล้ว
ข่อยว่าหูข่อยข่อยไปใส่หูทิพย์มาแล้วมื้อนี้เจ้าโดนว่าบัดเนี่ย
หูเขาที่หูเขาที่
ตาย
หูเขาที่แล้วได้ละสามหมื่นบาทนี่สี่หมื่นรวมทุนเจเรียบร้อย
หูเขา
<laughs> ข่อยไปใส่หูทิพย์มาแล้ว
สามก็เสียบไปเลย
จะใส่หัวนี่
อ๋อตอนนี้วะขอร้อย
ตอนเนี้ยเจ๊
ตอน
ข่อยว่ามันขี่เยี่ยมตกลงมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพิ่นเฝ้านำไฮโลไม่ใหญ่ดอลลี่
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยว่ามันเกินขี่กระเกียม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
จิ้งจก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ทำไมเรียกว่าจิ้งจก
เด้อคันเราได้คันเราได้สตาร์ทแล้วเราไปบ่หยุดได้เด้บัด
เออไปบ่หยุดแล้วบาดเนี่ยเออ
เครื่องดีเซล คันแม่นเครื่องยนต์กับเครื่องดีเซล
อ่า
ไอ้อันสายสัตว์จะไปใส่
เอาละบาดเนี่ยสายสัตว์ข่อยบ่เดี๋ยวข่อยไป
ติด
เบิ่งกระเป๋าข่อยก่อน
ติดยากแต่ว่าคันได้ติดเราบ่หยุด ติดช้าแต่ว่าคันได้ได้ได้เผาใหม่แล้ว
กะ กับกะให้ได้หลายแน่
เก็ตโซฮอ
ไปอย่างเดียว
กะให้ได้หลายแน่เลยเนาะเราบ่ได้หลายเขาก็เมื่อยติ
เก็ตโซฮอ
บ่แน่แหล้วคันเราได้ติดเครื่องแล้วไปบ่หยุดเด้อบัดนี้
เครื่องคู่ปตา
ไปยาวรถเจ้ข่อยหันหลังให้ข่อยก็รู้แล้วว่าสิออกอิหยัง
โอ้
ข่อยใส่หูทิพย์มาแล้วเนาะ
มันย่ำ มันย่ำลงถือกันนะ
บ่าวเนี่ยนี่เบิดหลายเลย
เอ้า
สองสามสี่
อีดีแล้วเอาแต่แม่เปิดสองเปิดแรกข่อยก็ได้ละสามพันละเปิดสองก็ได้สามหมื่นมานี่สามพันกับสามหมื่น <laughs> เปิดที่เอาหลักแสนน้ำบัตร
โอ้ยหลักแสนเสียเป็นแสน
เสีย
มันก็เพราะมันได้ผมมันดูดอีหยังเนาะ
ยิงน้องๆกับสิของผู้เดียวอันตัว
อือ
อีหยัง
น้องหน่อย
มันเพิ่นหอนบ่ผมเพิ่นคือฟื้นคักแท้
ไหนลิ้นหรอบ่เอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ว่าจุกหอมหมดเลยมันหยำขาดเบิดอะหนูจะไม่ทำอีกแล้วแต่คือเก่า
หนึ่งสองสาม
หยำคือเก่า
หกเดียวสองเต็งหกสี่สอง
เอาตายเลยกินเดียว
หาสองบ่เอาหรอก
แบบได้
เบิ่งก่อนนะ
หกสี่สองนี่
ห้าห้าสี่จ้ะ
เยี่ยว
เอี่ยวสะ
สองแล้ว
สองแล้ว
สี่นะสี่นะสี่นะ
หกแน่หกแน่สองสองเมตรมาเนี่ย
เอ้ยสองสองอีกไป
เป็นไรอยู่ดีมีแห้งบ่
อยู่ดีแต่บ่มีเฮียง เสียเงิน
ไฟถือสอง
บายอยู่สอง
ไว้นี่ถือสอง
ติ
สองอันตรายมาอีหลีสองไม่ได้ค่อยมาเลย
มันคือเอียงตัวนี้
โอ้ย หันหลังให้ซื้อล้อข่อยเอาสายชาร์จแบตหนึ่งสองสาม
เพิ่นแหล้วเจ้าสั้นโลดข่อยหันหลังข่อยก็เบิ่งรู้เรื่อง
สี่ห้าเนี่ย
หมื่นหนึ่ง
อิ
ดอกคนนะ
หมื่นหนึ่ง
หยังเจ้าคือไอ้นี่รู้แท้แปนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
เอาวางลงเป็นถ้วย
ขอบ่ไหวคือขอคนเอาไป
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
ใส่น้ำยาของข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหันหลังให้เรียบร้อยเลยปะ
ถ้านางหายก็หูเรื่องคือกัน
มันน่าไปเอาสายชาร์จแบตมาเลย
อะ
เอาไว้ว่าคันหลังข่อยก็ฟังรู้เรื่องว่าติ
โอ้ยที่บ่ม่วนมื้อนี้อากาศมันเปลี่ยน
เจ้าสิเสียเงินนะเจ้า
เอา
หูบ่มอง
จะให้พรแนวอื่นบ่ได้ติ
เจ้า เจ้าสิได้เงินสินะ
เออได้เนี่ย
เจ้าสิได้เงินให้ข่อย คือเต้นบ่เท่ากัน
หก หกอีกแล้ว
บ่ ข่อยหูบ่หกหรอก เจ้าลงก็ลงโลดข่อยสิยัก
เอามาสี่
มาบัด สี่เจ้ายักไปก่อนเลย
เอามาสี่
เจ้ามาสี่ข่อยมาสอง
เอามันหกมาจะเอาลูกสองละบาด
เสียงเต้นบ่เท่ากัน
แจ็คเต็มเท่ากันติ
แต่มาเท่ากันต้องมีหก
จำได้ว่าสี่เอียวเอียว
แมนอันนั้นมา เออ ขึ้นไป
คือเก่าเนี่ยแหละ
อันนั้นอยู่เต็งต่ำอันนั้นผ่าปาก
โอเค
รู้เรื่องบ่
ได้เรื่องเออได้โดด
อืม ได้เรื่อง
ได้เลย
เบิ่งได้บัดเด้อสี่ห้าหก
สี่มาจากตัวเท่านั้นเนี่ย
อุ้ย ไปใส่บ่
สี่แล้ว
สี่อีหลี
สี่แล้ว
สี่สองตัว
สี่อีก
เอาต่ำอยู่
เออ
ติงสอง
เฮ้ยมันเต็ดตัวเดียว
ตำผู้ใดเอาตำไปจ้ะ
มา
มันเต็ดตัวเดียวสี่มันต้องอยู่
มา เออว่าเป็นหยัง
อันนี้ผ่าปากไม่
ถ้าปากบ่ถึกเอากินไปเนี่ย
ปากแตก
พระเอกบ่ได้ลงตำได้ตำข่อย
บ่ได้ลงต่ำจังไหน
เจ้าเอามาลงสองสิ
เออกันนี่ดีของข่อยนี่
เพิ่นอยากรอบสอง
ตำข่อยโอ้เจ้ายักรอบสองโอ้กับว่าเนี่ย
ข่อยเอารอบสอง เอากระบ้าอีหยังข่อยก็ยังว่าข่อยลงมาต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ้าวเหรอ
เต็งต่ำผ่าปากก็ยังว่าอยู่ดิ
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อันนี้เพิ่นเอาขึ้นไปเจ้าก็เอาน้ำเพิ่นติล่ะ อันนี้ของข่อยเบิดเด้อนี่ ข่อยเอาหกมาเต็งสอง
เอาสี่กับว่าเนี่ย
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข่อยเอาหกมาใส่สี่เจ้าสี่มาใส่สอง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้เจ้าเอาก้อนข่อยมาหันนี่โอ
เออข่อยเอามาใส่สี่
้ ย เจ้ากับมือไวกว่าข่อยข่อยก็เสียดอกที่สบายข่อย
หนึ่งสองสามสี่
เสียแล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่
อืม หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
หนึ่งสองสามสี่
นี่ของข่อย
นี่ข่อยสิซ้อมดอกให้นี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บอกอันนี้ตำข่อย
ตำเพิ่นตำเจ้าอยังข่อย
ตำข่อยข่อยเอามารอบสองเจ้าคือสิเอาดูแต่พุ่น
เอา
เออ
เอาทั้งหุ่นไหม
ตำเจ้าอยู่น้ำข่อย
อุ้ยเนาะ
อ๋อตำอยู่น้ำผุนเอาสาเปียว
ข่อยก็ยังว่าเอาน้ำเพิ่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปอย่าตีกัน
อันนี้ข่อยเมาลงมาแล้ว อันนี้ อันนี้ติงสองแก้ติงสองมาเนี่ย
เรียบร้อยป่ะล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตำตำสองนี่เท่าไหร่นี่
ทั้งสองทั้งต่ำ ทั้งสองต่ำ ต่ำสองเจ็ดใบ
อันนี้เท่าไหร่นี่เจ้าเจ้าเจ้าจ่ายยังนี่
อันนี้อย่างละสิบ จ่ายเบิดอ่ะ
เดี๋ยว
นี่สิบนี่สิบต่ำสองเจ็ดใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้ถึงสี่นี่สามหมื่น
อ่ะตำ
ไม่ได้หมูจ่ายไปเที่ยงกันอยู่
เอาก็ใจสวนกันเนาะ
เอาข่อยก็จะทวนตัว ว่าเจ้าจ่ายอิหยังแน่ข่อยก็จะถามเจ้าตัว
กะกะให้คุยกันเนี่ยเนาะมันก็หลงเนาะ
เออก็ให้คุยกันสักก่อนนะแม่สุข่อยกัน
ไปให้ปรึกษากันเนี่ยว่าติ
เออ มันอยากตัวถือใช่กันเนี่ย
เฮ็ดจังไดเขาสิได้กินเงินเกียรติอันดีว่าติ
เดี๋ยวเราดีจังนี่มื่อนี้
เต้นมาซ้ำกันอยู่เลย
ติดทำกันนี่
ตัวเก่าก็ต้องเลี้ยนหนองหูสิเพี้ยน
เนาะ
นานหกอีกแล้วบาดนี้คันพินแล้วโอ้ยเพี้ยนเนี่ยบาดนี้ข่อยบัสิลงตามเลยลิ้นย่ำไหนข่อยแบบว่าหกโลด
มันดังแล้ว
สี่ห้าหก
หนึ่งสองสาม
มันจะได้สิเฮาอีกแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่ก็ได้
เอามาเต็งหกมา
ไปใส่
เต็งใสๆแล้ว เจ้ามันเต้นบ่ทอกันเนาะมันก็จะมีสีอยู่คือเก่าหั่นแหละ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดใบ
อันนี้หกสูง
หก
เดี๋ยว
หกสี่
หกอีกเอาไป
เอามาใส่สิ
อีก
เบิดทั้งเบิดเด้อ
ทั้งหมดทั้งปวง
เอามา ใส่ตำสี่กับตำสองอย่างละครึ่ง
โอเค โอเค
เออใส่ตำสี่ตำสองอย่างละครึ่งนะ
อืม
ตัวเนี้ยไม่เหมาเดิมละ
เออเอาหาไปอยู่อยู่คือเก่าล่ะเพราะว่าข่อยเอามาแค่หกสองก่อนเนาะ
เออ อืม
ก็นั่นแหละอันนั้นมันอยู่ตำสี่กับตำสองตัวเก่าหั่นล่ะเต้นบ่เท่ากัน
เดี๋ยว
เดียว
หกหน่อยหกหน่อย
หก
หก
หกสาม
หกกับมาหกอยุงสิเตะลงต่ำแล้วก็แล้ว
หกก็มีสามเนาะ
เต้นบ่เท่ากัน สองหมื่นสองหมื่นตัวนี้ หาไปกินไปเจ๊เออให้ดู
ให้ดูให้ดอก
ไฮโลนั่นนะ
หูอยู่แต่น้ำสีข่อยว่าอย่าลิ้นอย่าลิ้นข่อยสิลงต่ำอยู่ <laughs> ลิ้นแล้วหกโลด
เอาออกจากตาไหมเนี่ย
เบาตำมาลง
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้หกสามหนึ่งสองสามสี่
ฮะเอาออกจากตาเนี่ย
หกสาม
ห้า
อันนี้เขาเขาเรียกว่า
ไป
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
ติดจอของแท้
เอาไปมาตัดอีตา
สี่สิบห้าสิบหก
ไปเฮ็ดมัน
บ่ขาด
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เฮ็ดหยัง
มันรับแล้ว
บ่ได้รับ
เอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
รับเลยมันรับสนิทแล้วมันหกกันละ
บัวนี่ไหม
อันนี้หกสาม
เอานี่หกสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มันอะไรแบบนี้
เจ้า
แปด
เขาเรียก
ไปเฮ็ด
เก้าสิบ
เขาเขาเรียกว่าติดจอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้
เจ้าไปเฮ็ดกวนสมาธิเขาเจ้า อัน อย่าดิ้นอย่าดิ้นนะ
เต็งหกของไผก้อนแรก
มันหาย
ไม่ค่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ให้โปรโมชั่นพระเอกก่อน
เต็งหก
อืม
เดี๋ยวเขาใส่โปรโมชั่นจะได้แทงเอาด้วย
เขย่าเลยโปบ่โปข่อยก็สิอยู่นำข่อยนี่ละ
โปโลกปกเลยนะ
เออ
นี่หักหักขยะเนี่ยพระเอกอ่านออก
เขย่าแนวใดก็เขย่ารถหนา
นะ
เออ
เข้าใจไหมนะ
ห้ามลิ้นนะคันลิ้นหูสิเพี้ยนคันลิ้นก็ค่อยๆเห็นนี่จั่งซี้เอาพอเปิดง่ายๆ เดี๋ยวก็สิว่าหกอีก มันก็มันก็หกอีหลีเด้อหั้นเนาะ
บอกเขาเล่นฟังเสียงเนาะเออของอีหลี
แต่ว่าหกบ่
หกเพิ่นก็ว่าต่ำอยู่เพิ่นบ่ต่ำเพิ่นบ่ลงจากเพิ่นไปลงหยัง
สี่สี่ต่ำ
ไปลงสี่ติ
เพิ่นว่ามันเต็นลูกเดียวเพิ่นว่ามันก็ต้องมีสี่สี่อีดี
เต็งหกตัว
ตามไผ่ตามที่ไม่สี่
มีสี่อยู่ดอกมีสี่
หาสองอีกแล้วล้มบ่เบิง
เอ้า
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวข่อยเอาสิเอาเอง เดี๋ยวข่อยสิเอาเอง
เอาไป
เนี่ย ไปอยู่สองใบสองใบสามใบเด้อหาเอียวสองใบ
สี่สองกันไปก็ได้อะ
หาสองสามใบ ไปอยู่สี่ห้าหก
เดี๋ยวสิ
โอ้ยมีสี่นี่อันตรายสี่นี่
มันบ่อันตรายมันบ่มีสี่
ห้าใบสี่ห้าหก
เพราะว่ามันสิมี
อ่ะเบิ่ง
มันสิมีสามนะ
เอา มาหาสองเอียว
ห้าสองเอียวเอาเจ๊ห้าสองเอียวเด้อ
หาสองเอียวไหลลงหกสูงเลยบัด
อืม
จวด
อืม
แยกไว้ถ้าใบบ่
ทางปอออกเลย
สี่มาแล้วหกมาแล้วสี่สองดอก
เอาละบาทนี่
สี่สิอยู่
เสียได้แต่เสียแต่เสียหกจักใบละบัดนี้
เออ
จักใบ
นี่นี่ได้นับให้
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบใบ
สิบใบ
มันก็ได้เสียอันมันก็ยักเราถึง
ตามมอมีเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีจักก่อนเลยบ่มีฮอดหา
หมื่นหนึ่งปึก
เจ็ด
คือนับจั่งซั้น
ละหมื่น
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
อายุบนสีให้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจดอลลี่เพิ่นมาในชุดดำทองเหลืองอร่ามพู้นเดะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสี่ใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
กำลังมาดีๆนะมาสะดุดอีกแล้ว
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แถมยักแม่นอีกต่างหากนะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อืมโอเค
โอ้ผู้เดียววะนี่
แม่น
รู้เรื่อง
บ่อันนี้ของข่อย
ให้โปรโมชั่นดีๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
เสียหกพระเอกเด้อนี่
หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ห้าหกเอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
ไปห้าบาทนี้ห้าบาทนี่ไปทางอื่นนะบัด
เรื่องอะไรเจ๊
ฮะนี่ละบาทนี่ไปเขากินให้ได้ดิ
เบิดทุนติ
มาแล้วสิไปเบิดง่ายๆเงินมันบ่เบิดหรอกคนเด่นมันมีอยู่ตลอด มันสอบเด่น
พอจากสามหน่วยเด้อ
แต่ก้อนมันออกยังก้อนก้อนอะไรนี่ที่เขายักอะ
ห้าสี่อย่างวะ
สี่เอียว
มีหาว
บ่มีดอกบ่ทันได้มีหาจักตัว
ก้อนออกหกซีซีนะก้อนออกหกซีซีอะ
อัน
ที่ข่อยเอาติ่งซองบ่
เจ้าสิไปหู
มันออกหกสองเอียว
หกสามเอวหกสอง
จะได้สิ
หก
เอวหก
หู
หกสอง
หกสอง
สามเอว
หกสองเอียว
หกสอง โอ้ที่เพิ่นว่าต่ำก็อั่นต่ำเพิ่นบ่ลงหั่นเพิ่นเลยเอาขึ้น
หกสามเอวตัว
หกสามเอียวหกสามเอียว
แต่งหน้าแต่งตาก่อน
สามเอียว
หกสามเอียว
คือสิได้เงินได้ทอง
หกสามเอียว
ได้เงินได้ทอง
แล้วได้เห็นอย่างอยู่
เต็งหกหรือเต็งสองดีวะ
เอ้า
เต็งต่ำ
มันสิมาหกสี่อีกนี่
บ่ลงหรอกตัวนี้
เอ้า
ลงต่ำสามดีกว่า
คนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลงต่ำสองดีกว่า
กันไว้
เจ้าคือหลายใจ
เจ๊
ค่ะ
ลงเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บางไงคะ บ่หัวข่อย
มันสิมาอีก
บ่ทอนได้บางที่เฮงเลย
หน่วยเนี่ย
มา
สองตำ
บ่เอาแต่เต็งหานะเต็งหากับเต็งไอ้กับต้นหาสามนี่บ่เอา
อืม โอเค
อันนี้เอามาผ่าปาก ตัวเต็งอ่ะ
เต็งเต็งต่ำ
ตัวเต็งมาเต็งต่ำ
อืม
อืมเหลือห้าสามกับเต็งห้าไว้
ติ๊กฮะ
โอเค
กลัวมันมาห้าสามสองบังแล้วมันนะ
ไม่มีค่ะ
หกแล้วสี่หกน้อยหกน้อย
หก
หกอีกสอง
หกสี่สอง
ไม่ต่ำนะจ๊ะ
โดนเลยข่อยหกสี่เท่าไหร่
หกสี่เพื่อน
หกสี่
เดี๋ยวเจะจะกินไปเท่าละแพ้เจ้าเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไอ้ไอ้ข่อยสิได้จ่ายเท่าละแพ้
เดี๋ยวหกสูงอันสิบใบ
อืม
นี่นี่กินนี่
นั่นที่เจ้าจะกินได้ละเจ้านำมาได้บัดนี้
อืม บ่มีหาเนาะ
ติงติงซี่เท่าไหร่ติงซี่เท่าไหร่
ตึง
เลขสี่หนึ่ง
ตึงซองของใคร
ติงหกเอาติงหกก่อน
ไอ้ตึงซองของเจ้าบ่
หนึ่งสองสามสี่
ติงหกติงสองของข่อย
เออให้กันรถสนะ
ห้าหกเจ็ดแปด
หายกับตัวอะไร
กับติงซี
หนึ่งสอง
เลขหกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
กินไปได้เจ็ดถึงสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้เต็งหกไป
ให้กันเลยเนาะ
เต็งหกมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวเต็งสี่เดี๋ยวเจ้าพ่อเจ้าจะมาใจายให้ก่อนหนึ่งสองสาม
ให้หลุดเป็นอย่าง
สี่ห้าหกเจ็ดเพิ่นเอาจาก
สองใส่สี่
เออ เออ
อันนี้เห็นบ่โอ
เออ
เออ
เคไป
เออให้กันเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกสูงบ่
แม่น
เจ็ดแปดสิบหกสูงสิบใบ
สิบใบ
อันหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาหกสูงไปโอ้
หกสี่หกใบ
สูงมานี่
เพิ่นเอาเพิ่นเอาตำสองข่อยไปกินเสย
เออ
อ้าวหกสี่
อ้าว
หกสี่ของเจ้าบ่หนึ่งเอาคือว่าสี่ใบงั้น
หกใบ
หกใบ
สี่หรือหก
หกใบ
หก
หกใบยังวะ
หนึ่งสองสามสี่
เพิ่น ห่วย
ให้ว่าซีดอก
ห้าหก
เนาะ
โอ้หูข่อยอื้ออีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เป็นตายานะคะ
ซีค่ะว่าอยากสองมาซีซีสะดอก
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามเอาสามหมื่นหก
ขอบคุณพระเอกเอาคืนมาเมื่อกี้ค่อยจ่ายเจ้าไปนะสี่ห้าหก
อะดู
เอาลูลูลูอีกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยว
เหมือนฟ้า
หกเจ็ด เก้าสิบ
มันบรำน้ำยังดำน้ำหนาดูแผนมัน
มันมีหกอีหลีว่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาอีกไหมหกหกได้พระเอกเจ้าลงน้ำข่อยบ่เจ้าสีหูว่าเจ้าเสียใจ
ข่อยมัน ข่อยมันหนีไป มา
เจ้าว่าลงน้ำข่อยอ่ะ
อืมข่อยลั่นมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม มันไหลว่าทอกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าสูตรเลยได้นี่หกสามเอี่ยวนี่สูตรเลยเด้พูดนะหกเอี่ยวว่ามีเต็งสามวะ
บ่หรอก
นี่หนึ่งสามใส่ทำไม
มันต่ำอยู่
เจ๊
จ้า
เอา อันนี้อยูคือเก่าเด้อ เอามายิงแดง
โอเค
แดงแดง
ยิงแดงเต็งต่ำ เอาหกมาที่อยู่คือเก่าละ
ยิ่งแต่แดงซื้อซีบเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เอาก็ยิงแดงเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เนี่ยก็ยิ่ง
นี่
หกอัน
สีดำ
หกใบอันนี้ห้าใบ
นี้หกใบแมน
นี่ก็ห้าใบเด้อ
เอาเต็ม
มีแต่หกสามหกใบ
เข้าสูตรในหัวใจคอยดูหกสามเอี่ยว
ไหนยิ่งแดง
โอ้ ยเป็นสองแต่ว่าได้หกอยู่ได้หกกับหกเอียว
โจรหกเอี่ยวเออ
โอ้ย
เสียเสียเปรียบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เสียเปรียบ
เอาซีลงมาซะ
เจ็ดแปด
เสีย
เคยเว้ย
เก้าสิบ
ซีไหมเสีย
เออ
แต่ว่าเอาซีมาใส่สามเอาถือก็เพราะว่าในใจน่ะหกสามเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เนี่ย ติงหกจะเอาไปรุ่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปเต็งหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่บ่มี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่ง
เสียซี
เพิ่นเอาไปใส่อื่นกับบ่ใส่เอาไปใส่ต่ำเลยบ่กล้าหยิบ
สอง สามสี่ห้า สิบห้าใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่
เออปากกาหยิบไป
ขันใหญ่มาใส่สามอีเสียหลาย
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
ในใจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่ห้าใบ
อีหยังของเพิ่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ตามอีกเอาของเพิ่น
หกเอียว
ไป
ห้าใบ
ห่อแห้งบ่ใส่สิบักหนาว
เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะหก
เบิดไป
หกเอียวสามหมื่นลงทุน
ขอบคุณผู้รับเหมา